ได้ได้ไม่มียา
เออ มีแต่ใจอ่ะ
กูมีได้กูมียาเต็มหมดเลยได้
<coughs> กูมีแต่กูไม่อยากพันกูมีแต่ไม่อยากพันเออกู
จากสิบกล่อง
ก็
คือแบบ
ขอโทษ
เป็นได้แค่เพื่อนอ่ะ
ว่า
อุ๊ย
ฮะ
ก็เป็นได้แค่เพื่อนไง
แล้วเพื่อนมึงดูมันเขาว่ากูแบบนี้อะเพื่อน
เออก็ถูกแล้วอ่ะ
โอ้
เป็นได้แค่เพื่อนทำไมต้องมายุ่งด้วยอ่ะ
โอ้ย โอเคนะคุณดูวันนี้เนี่ยผมจะมาเอาผู้หญิงเนี่ยไปแกล้งไอเอ็นนะครับเอาง่ายๆเลยคือวันนี้ผมนัดกับพี่เนยไว้นะครับว่าผมเนี่ยจะทำการแกล้งไอเอ็นนะครับคือผมเนี่ยจะแกล้งจีบพี่เนยต่อหน้าเอ็นนะครับก็บอกว่าแบบว่าเออผมเนี่ยมีแฟนแล้วอะไรเงี้ยมาดูปฏิกิริยาของเอ็นนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยเราคิดถึงเธอจังเลยอ่ะ
ถึงอ้อยเหรอ
<laughs> อ้อยอะไรพี่เนยพี่เป็นไรอ่ะเราไม่ใช่นักแข่งนี่ เราจะเอาอะไรไปมัดใจเธอเนาะ
ไอ้อ้วน
ใครอ้วนครับไม่ใช่คนแถวนี้มีแต่คนผอมเฮ้ยเอ็นเพื่อนทักทายแฟนกูหน่อย
เยี่ยมเยี่ยม
ว่าไงเพื่อน
ทักทายแฟนกูหน่อยดิ
ฮะ
ทักทายแฟนกูหน่อย
เออไม่อะ
เอาเอ็นมึงหวัดดีเขาดี
ไม่ทำไมกูต้องหวัดดีด้วยเพื่อนแล้วมึงอะไรมีแฟนอะไรเนี่ยเพื่อนเพื่ออะไรกูถาม
เอากูรักเขาเป็นไร เป็นไร
ตอแหลไอ้บ้าตอแหล
พี่เนยพี่เนยจะด่าทำไม
แล้ วจะไปรักเขาเพื่ออะไรครับเพื่อน
ก็เขาก็รักกูกูก็รักเขาเหมือนกันเอ็นเขารักกูมึงก็ปล่อยให้คนเขารักกันอยู่วะเพื่ออะไรจะคาดหวังเพื่ออะไรเนี่ยเพื่ออะไรถามจริง
กูไม่ได้ขัดขวางเพื่อนเพื่ออะไรอ่ะเออ
เพื่อ อะไรด้วยเรื่อง
ก็แบบ เพื่อนไงกูเป็นห่วงเพื่อนไง
ไม่เอาพี่ไปเลิกกับแฟนแล้วพี่มาคบกับผมได้ไหม
โอ้ด้าไม่ควรเลยเอาตรงนั้นมึงไม่ควรมีแฟนเลยด้า
โอเคพี่ขอโทษได้ไหมเอ็น
ก็คือมึงฟังกูมึงไม่ควรมีแฟนเพื่อนแบบว่ากูเป็นห่วงมึงไงอ่ะเขาอาจจะหลอกมึงหรือเปล่า
เออ ทำไม ไม่หลอกหรอกพี่เนยพี่หลอกผมไหมแค่นั้นแหละ
ไม่หรอก
เออเขาก็บอกว่าเขาไม่หลอกในเอ็นเออพูดที่ตึงเฮีย
ไม่หลอกอะไร
จริงใจตลอดอ่ะ
ปากบอกไม่หลอก แต่ถ้าเพื่อนผมเสียใจไม่เอานะ
จริงใจตลอด เรา ไม่พี่เนยฟังนะเราหรือเปล่าที่จริงใจกับเธอตลอด
เชี่ยไม่มีปืน
กูไปดิพี่เนยมึงไม่เอาเขาก่อนสวยพี่ พี่เนยเอามันพี่เอามัน หัว อยู่ด้วยพี่อยู่ด้วย
เฮ้ย มาอีกแล้ว
พี่เนยตัวนี้ดิ
อุ้ยหลังมาหลังมาหลังมา
สวยมาซักกันเอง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 พี่มาซักกันเอง หัวแตกหัวแตกหัวแตก
เอ้ยเหลือตัวเดียว
เฮ้ย
ตายเลย
โอ้พี่เนยทำไมเอ็นทำไมทำแบบนี้วะ
ผม ก็สมควรตายแล้ว
ไอเอ็นทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ เว้ย เฮีย
เออใช่สิเดี๋ยวนี้ไม่ปกป้องแล้วดิปล่อยตายปล่อยตาย
ก็พี่เนยก็ไม่ใช่เมื่อกี้ ไม่ได้ปล่อยตายนะเมื่อกี้คือแบบมันเยอะเกินไปไงแต่ว่าผมก็รักพี่เหมือน
ไม่ได้ ไม่ควรช่วยตั้งแต่แรกอยู่แล้วปะ
เอ็นแล้วจะด่าเขาทำไมเอ็นยัดแม่กูหัวเราะไอ้สัตว์
โอ้ดูแลแต่เลยแล้วแต่เลยแม่งคือแบบว่ากูแบบว่า
เอ้ยมึงก็เป็นแค่เพื่อนมึงจะมายุ่งอะไรวะนี่เออเชี่ยนี่ได้
กู กูก็เป็นห่วงไหมไอ้เหี้ยแม่ง
มีคนบ้านเต็ม
ไม่ต้องมาเป็นห่วงกูหรอกครับ
แล้วถ้า โอ้โหแล้วถ้าเขาหลอกมึงล่ะ
ช่างเขาดิเขาไม่หลอกกูเขารักกูจบปะ
เฮ้ย
อืม
ไม่ตายเลยจะเล่น
อ่ะไปตายเลยเหรอพี่โอเคกูทำได้ว่ะเพื่อพี่เนย เดี๋ยวผมขึ้นไปตายเลยนะพี่ เอ็มดูว่ากูรักเขาขนาดไหนเขาไม่กล้าหลอกกูหรอกกูรักเขาขนาดไหนเพื่อน
มันก็ไม่แน่นะ
หัวแตกครับเอ็นตายเลยเพื่อนตายเลยเดี๋ยวกูฆ่าตัวตายก่อน ถ้าแฟนกูไม่ได้เล่นกูก็ไม่ได้เล่นหรอกเพื่อนโทษที
อะไรถามจริงเหรอ ถามจริงอ่ะเพื่ออะไรอ่ะแค่คนคนเดียวปะ
เออก็กูอยากให้เขาเล่นไหมกูเป็นห่วงไหมความรู้สึกเขามันสำคัญกับกูนะเว้ยไอ้เหี้ย
โอ้โห มึงอะไรเขาสำคัญเลยอ่ะมึงต้องถามว่าเขา เห็นมึงในสายตาเขาเปล่า
เห็นเอ็นตายให้เพื่อนได้ไหมก็แฟนกูอยากเล่นมึงเป็นอะไรเนี่ย
อะไรแฟนมึงอะไรครับไม่ใช่ครับแล้วมึงจะมีแฟนทำไมเพื่ออะไรถามจริงเหอะ
เออไม่เป็นไรหรอกกูรักเขา
ไม่มึงอย่ามีแฟนเลยเชื่อกูเพื่อน
เอ็น กูรักเขานะเว้ยกูรักเขาจริงๆนะเว้ย
ไม่เพื่อนกูเป็นห่วงมึงเพื่อนผู้หญิงคนนี้ไม่รู้ไว้ใจได้อะเปล่า
เอ็นกูรักเขาจริงๆนะเว้ยพี่เนยแล้วพี่รักผมไหมอะ อุ้ย เฮ้ยเอ็นพูดอย่างนี้ได้ไง
อ๋อ ได้ดิทำไมพูดเงี้ย
เออ เออใช่
เอาก็แบบว่าไม่ให้ผมกลัวเพื่อนผมโดนหลอกไงถ้าจะมาหลอกเพื่อนผมอ
ไม่มี
โห
ย่าเลย
เอ็นตายก่อนเดี๋ยวกูฆ่าตัวตายก่อนเพื่อน
สภาพ
สภาพ
ผมยิงแบบบริการดเช่ามาอีกนะ
บริการออทิสติก
ได้แล้วแต่เห็นผู้หญิงสำคัญเห็นเพื่อนผู้หญิงสำคัญกว่าเพื่อนแล้วนี่เออ
ยอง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 
ได้ได้ไม่มียา
มีแต่ใจอ่ะ
กูมีได้กูมียาเนี่ยเต็มหมดเลยได้
กูมีแต่กูไม่อยากพันกูมีแต่ไม่อยากพันยาจากมึงกูไม่อยากได้หรอกว่ะเพื่อนกูอยากได้ยาจากพี่เนยเท่านั้น
อ่ะกูกรอก โอ้โหแล้วแต่เลยถ้าเห็น
มาเอาดิมาเอาดิ
เย้
อะไร
อันนี้พี่มียาให้หรือมีใจให้ครับเนี่ย
มีใจ
แค่น่ารักเธอจากเกวานมีคนเป็นล้านก็สู้ไม่ได้
เอ็นกูจะตายเพื่อนกูจะตายถ้าแฟนกูตายกูก็ไม่มีกำลังใจเล่นเพื่อน
ว่า แล้วถามจริงทำไมต้องกดออกเพื่อผู้หญิงคนเดียวด้วย
เออ ก็กูรักเขาจบไหมความรู้สึกเขาสำคัญกว่ากูจบละ
ไม่แล้ว อู้มึงรักคนไม่มีหัวใจนี่นะ
เยสโคตรซึ้ง
เอา
โคตรซึ้ง
มึงรู้ได้ไงเขาไม่มีหัวใจเฮียเขามีหัวใจเหมือนคนปกตินั่นแหละเอาเป็นว่ากูเคยคุยกับเขานานแล้วตอนนี้กูก็คิดถึงไงเข้าใจไหม
เขาโอ้โห
เป็นปีแล้วแหละ
ไม่
เออเป็นปีแล้วนะเว้ยไอ้เฮีย
ก็ แบบว่าเก่าแล้วใช่ไหม
ไม่เก่าอ่ะเธอยังใหม่สำหรับเราเสมอ
ฟังนะเว้ยเฮียของเก่าต้องอยู่ส่วนของเก่าดีอะไรมายุ่งยาก
อุ้ย
เอ็นมึงพูดมึงเป็นผัวกูเลยเนาะมึงพูดมึงกูเป็นผัวกูมึง
อุ้ยอุ้ย
ไม่
เลยนะไอ้เฮีย
ไม่กูไม่เป็นห่วงเพื่อนแต่แบบว่ากูเป็นห่วงเพื่อนไงไอ้เฮีย
เห็นยากูขอเธอกูรักเขาจริงๆนะเว้ยเอ็นอย่าพูดอะไรแบบนี้
มึงที่เอาตอนที่เขาไปมึงเสียใจไหม
เสียใจเพื่อน
ก็เสียใจ
เขาทิ้งกู
เออ แล้วในเมื่อวันนี้เขา
อุ้ย อุ้ย
ในเมื่อวันนี้เขาแบบว่ายังไงเลิกกับคนเก่าเขาก็ต้องมาหามึงก็เหมือนแบบว่ามึงกินของเหลือของเขาแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเกินไปว่ะเฮ้ยเฮ้ยเออ แล้วเธอเลิกกับเขาแล้วเธอมาหาเราเลยอ่ะ
เลิกแล้วก็ได้
ไม่มึงเห็นไหมขนาดแฟนเขายังเลิกมาคุยกับเมืองเรื่องอะไรเขาจะเดี๋ยวเขาก็เลิกกับ
เอาก็เขารักกูทำไมเขารักกูกูหล่อทำไมหล่อห่ำเท่าเสาไฟฟ้าทำไมเออ
ไม่ถึงเพื่อนจะหลอกก็ตามแต่แบบว่าไม่ควรมึงรักใครก็ได้ที่ไม่ใช่คนนี้อ่ะ
กูห่ำกูแบบ 80 เอ็นเป็นอะไรเอ็นก็เขาแค่เลิกกับแฟนมามันก็ปกติไหมเขาแค่เลิกกับแฟนมาแล้วเขาก็มาหากูอ่ะ
ให้ตรวจดูก่อนไหมว่าคนไหนควรคนไหนไม่ควรไอ้
อ่ะก็กูรักเขาอ่ะก็กูรักเขาแล้วอ่ะมึงให้กูทำยังไงล่ะอ่ะทีเนี้ยอ่ะ
ไม่แต่มันไม่ควรไหมล่ะ
อุ้ย
เอ้ย
อุ้ยเอ็นอย่าให้กูตาย โอเคเพื่อน
อืมมันตายยัง
สวยสวยสวย พี่เนยดิพี่เนยเฮ้ยเอ็มจะยิงเอ็นเอ็นอย่าให้กูตายเพื่อน เอ้ยพี่เนยยิงมันสวย
มันดาวแล้ว
เฮ้ยโอ้โหถ้าไม่ได้พี่เนยกูตายเนี่ยถ้าไม่ได้พี่เนยอ่ะ
โอ้ทั้งที่กูเข้ามาช่วยตั้งแต่แรกแล้วได้เลย กูช่วยตั้งแต่แรกแต่ฆ่าแล้วแต่เหอะ
เอา ก็เขาฆ่าดิเขาฆ่าคนนี้เขาเพื่อช่วยกูอ่ะเพื่อนแค่นี้เขายังไม่รักกูอีกเหรอ
นี่มึงจะเป็นรักเขา
ถ้ากูรักเขาจบไหมเพื่อนกูรักเขาเออแค่นั้นแหละอุ้ยเอ็นมาเต็มเลยเฮ้ยมึงเห็นไหมเนี่ย
ไหน
เนี่ยเขาให้ไอวอลกูด้วยเนี่ยมึงเห็นไหม น่าเสาไฟฟ้าขอแรกหนึ่ง
หัวแตก
อุ้ยกูจะแตกเฮ้ย
สองตัว
กูไม่มีลูกกระสุนแล้วอะ
สี่ไม่บอก
เอาครับเนี่ยถ้ากูเห็นไหมกูบอกว่ากูไม่มีลูกกระสุนแล้วอะมึงเคยคิดไหมที่จะเอาลูกกระสุนให้กูแต่เป็นพี่เนยที่เอาลูกกระสุนให้กูแค่นี้มึงยังคิดไม่ได้เลยวะเพื่อน
เออเอาเหอะเอาเหอะกูก็ไม่มีกระสุนไหม หัวแตกดาว
เออกูจะตายเฮียกูดูแล้วเนี่ย
ดีเลย
โอเคที่รัก เอ็นกูรักเขานะเว้ย อุ้ยเฮียเฮ้ยกูโดนล่างเหรอ ไม่ใช่
พี่
อุ้ย
อุ้ยตั้งไอวอลแล้วเต็ม
เอ็น เอ็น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 ไม่นะเพื่อนเร็วเร็วเร็ว
ดาวหมดแล้วอ่ะกูยิงดาวไปตัวหนึ่งแล้วโอ้โหร่วง
โอ้ถ้ากูไม่ได้พี่เนยมาเอาไอ้วอ
เฮ้ย เนี่ยคนเอ้ยผู้หญิงไปไกลๆเนี่ยกูตกตายเพราะ
หมดตี้
ผิดอะไรเพื่อนเขาแค่เลิกกับแฟนแล้วเขาก็มาคุยกับกูเขาผิดอะไรขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน ฮะเพื่อน
ผิดแล้วแหละผิดตั้งแต่คุยกับมึงแล้วก็ไปมีแฟนใหม่แล้วก็กลับมาคุยกับมึงต่อแล้วเลย
เอ้ามันผิดอะไรเพื่อนคนเรามันก็ปกติปะ
ไม่แกกูก็เป็นห่วงมึงไหม
พูดเหมือนรู้อ่ะพูดเหมือนรู้เลย
อาจจะโดนหลอกซ้ำก็ว่าได้อะ
เออ อ่ะพี่เนยพี่รักผมไหมพอพี่บอกไปแต่คำเดียวไอ้เคียบอกให้เชียเนี่ยรู้ว่าพี่รักผม
รักที่สุด
เนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่าเขารักกู
ปากตอแหลเนาะ
อุ้ยเอ็นด่าเขาทำไมน่ะเป็นอย่างเงี้ย
อะไรครับไม่ก็แม่งปากตอแหลบอกว่ารักไอ้เหี้ย
มึงอ่ะตัวมึงอ่ะปากตอแหลเองหรือเปล่าเฮียเขาไม่ได้พูดหรอกเอ็นมึงพูดอย่างงี้มันก็เกินไปถ้าพูดอย่างงี้มันก็ไปเลยเฮียแม่งกูจะไม่เอาแฟนมาให้รู้จักแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอาก็มึงไม่สมควรไหมเพื่อนกูก็เป็นห่วงเพื่อนไหมไอ้เหี้ย
เอาไม่สมควรตรงไหนอะ
เอออ่ะเออแค่นั้นแหละ
ในฐานะเพื่อนกูก็เป็นห่วงเพื่อนไหม
เออไม่สมควรเขาไม่สมควรตรงไหนวะเพื่อน
ไม่สมควรตรงไหน
โอ้โหสวยล้นฟ้ามาจากไหนไม่รู้แต่มีคู่ควรมาได้
<laughs> โอเอ็นเกินไปพูดอย่างเงี้ยเฮีย ถ้าพูดอย่างงี้มึงตัดเพื่อนกูไปเลยไปกูอยู่กับแฟนกูไปกระตินไป
ไม่คู่ควรอยู่แล้วไอ้เหี้ยแม่งเพิ่งเลิกกันแล้วมาอะไรมาหาคนคุยเดียล่านะเปล่า
เฮ้ยเอ็น เกินเฮีย
อุ้ย
เอ็นมึงอย่าพูดอย่างงี้
โห แรงอ่ะ
เอาแล้วเอาก็มันคือเรื่องจริงไหมได้เพื่อนกูก็เป็นห่วงมึงเนี่ยมึงดูไอ้นิสัยแบบเนี้ยก็ดูก็รู้แล้ว
เออไปเลย มึงอ่ะนิสัยมึงอ่ะเคยไปแล้วด่าเขาล่าเนี่ยน่ะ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 
น่ะ
<laughs> โอเคไปแล้วไอ้เหี้ยชิวดีกว่าเนี่ยมันต้องเขาขอไม่หยุดเลยอ่ะพี่เนยดูดิไอ้เหี้ยนี่มันชั่วนะเว้ย
ไอ้เหี้ยแล้วทำไมมึง นอนแต่กูอะเพื่อน
เออกู
ก็
คือแบบ
ขอโทษ
เป็นได้แค่เพื่อนอ่ะ
ว่า
อุ้ย
ฮะ
ก็เป็นได้แค่เพื่อนไง
ไม่เอาเพื่อนมึงดูมันเขาว่ากูแบบนี้อะเพื่อน
เออก็ถูกแล้วอ่ะ
โอ้
เป็นได้แค่เพื่อนทำไมต้องมายุ่งด้วยอ่ะ
โอ้ย โอ้กูโคตรเจ็บแบบ
อะไรอะแล้วทำไมผมผิดหรอผมแค่ห่วงเพื่อนผมอะก็ไม่เป็นไรเออถ้าแบบว่าเออขอให้รักกันจริงเออถ้าวันไหนแบบว่าทำเพื่อนผมเสียใจพวกคุณก็ผมแบบว่ายังไงผมอาจจะฆ่าคุณได้เลย
โอ้ยเฮ้ยเอ็นอย่าขนาดนี้เพื่อนมันเกินไปว่ะเฮ้ยมึงจะมาฆ่าแฟนเพื่อนได้ยังไงวะเพื่อน
ไปได้
เออก็มาเถอะ
แต่
อุ้ย
ไม่เคยกลัวอยู่แล้วอะ
โอ้โห
นั่นเห็นไหมแค่สำเนียงการพูดดูดีแม่งคือแบบว่าลาดแล้ว
อุ้ยเอ็น
คือแบบว่าเอาเหอะด่าเออถ้าด่าไปด่าไม่เป็นไรเฮียเดี๋ยวกูไปเองเฮียกูไม่อยากเป็นอะไรแค่ของคอของ
เออไปเลยไปได้กับไป เออไปกาติน
คนอื่นหรอกไอ้เฮีย
ไปกาติน
เออเพิ่งรู้ตัวเหรอ
โอ้ยก็บอกคุณดูตัวโอเคนะครับคนดูถ้าชอบคลิปแบบนี้อยากให้มีคลิปแบบนี้อีกอยากให้ผมเอาผู้หญิงคนนี้ไปแกล้งไอเอ็นอีกอยากให้ผมแกล้งอะไรเอ็นคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายรักคนดูทุกคนนะครับขอ 5,000 ไลค์